เปิดใจหาคนคุย
โดย
คือว่าเป็นผู้งามคักแน่
บ่มีผู้บ่าวบ่ติ
บ่มีผู้บ่าวอะไร
มีอยู่บ่
มีอยู่แบบก็คุยไปเรื่อยๆนะเขาแบบ
โอ
บ่ได้จริงจังนะ
้เพิ่นเป็นคนมีอายุส่วนหลายเนาะบัดน้องนี่สิคุยได้บ่ไปซี้นะ
โดย
ส่ำ50ปีลงมาไปซี้นะ
ก็คุยกัน
ว่าประมาณจักปีดิ
แม่นก็คุยกันไปเบิ่งก่อน
เจ้าสบายดีผู้ที่ติดตามและรับชมบ่เสือทุกทุกท่าน บ่ว่าจะเป็นภายในหรือว่าต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่เสือ Channel อีกคือเก่าคือเดิมเนาะ มื้อนี้ก็บ่เสือได้มีโอกาสมาหาน้องสาว ที่ยินข่าวว่าเพิ่นเปิดใจ กับบ่เสือก็ได้มีโอกาสมาหาน้องเพิ่นอีก เทื่อแรกนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็เห็นหลายซองแล้วล่ะที่ได้ทายน้องเพิ่น เนาะแล้วก็มื้อนี้ก็บ่เสิร์ชกับสาวบุญมา ก็ได้พากันมาหาน้องเพิ่นอยู่เฮือนพี่แหละเนาะ ถือว่าตอนนี้ก็น้องเพิ่นก็อยู่ในเฮือนก็จะได้พา FC เข้าไปติดตามรับชมพร้อมๆกันเลยเนาะ
มาหาน้องเพิ่นครั้งแรกเนาะสบายด
แม่นสบายดี
เนาะ
ี
ขอโทษเด้อชื่อแนวใดก็
ชื่อบุญมี
ชื่อบุญมีเนาะ
โอ้
โดยแม่น
โอ
สาวบุญ้มีอันขอโทษน้องๆจักปีแล้วอะ
23ปีนี้
โอ้23ปีนี้
โอ้ได้ 23ปีแล้ว
โดย
ถือว่าสาวบุญมากับบ่เสิร์ชก็มาตอนค่ำได้พี่น้องเอ้ยเนาะถือว่าไต่ไฟแล้วก็
เนาะ
โดย
สัมภาษณ์กัน
เผื่อเพิ่นมาแต่เฮ็ดงานเนาะ
แม่นแม่น
เอ
โดย
อ อันน้องเฮ็ดงานจังซั่นว่า
เฮ็ดงานหยังก็
เฮ็ดงานกล้อง
โอ
โอ้
เฮ็ดงานโรง้งานก้องเนาะ
โดย
เงินเดือนนี่เดือนหนึ่งเท่าใดเฮ็ดงาน
ประมาณแบบล้านนี่แหละคันอยู่แบบโอนะคันบ่ได้อยู่โอก็ประมาณ7-8แสน
เดือนหนึ่งอะนะ
แม่น
โอ
โอ
เงินเดือน้เลย
้
ก็ถูกเนาะเนาะเงินเดือนเนาะ
แม่นถูก
ถ้าว่ามีโอมีหยังแหละตกอยู่ล้านหนึ่งแต่ถ้าว่า
แม่น
เฮ็ดงานบ่มีโอแหละตกอยู่800,000
แม่น 7-8แสน
ก็ บ่ตกฮอดเดือน2,000ซ้ำเนาะ
บ่บ่
โอ
บ่ฮอด้
น้องไปเฮ็ดนี่หลายเดือนแล้วบ่
ก็บ่หลายเดือนปานใด ไป4-5เดือน6เดือนนี่แหละ
โอ
โอ
บ่ฮอด้
ไปแต่จักโมงไป้เฮ็ดงานนี่
ไปก็แต่6โมง6โมงเช้า
โอ
เข้างานนี่
้
เริ่มสตาร์ทนี่จักโมงซะเนาะอยู่พุ่น
7โมงครึ่ง
โอ
โอ้เริ่มเข้างานน่ะ
้
แม่น
7:30
แม่น
แต่ว่าเราออกไปแต่บ้านนี่ก็ประมาณอยู่6โมงเนาะ
แม่น
โอ
โอ้
ก็ไปแต่เช้าเติบได้เนาะเนาะ
้
แต่เช้าเลย
โอ้ยก็เลิกได้ประมาณจักโมงเพิ่นเลิกงานอยู่
เลิกก็คำว่าแบบว่าเรามาเว้นแบบนี้ก็ประมาณ4โมงครึ่ง
โอ้4:30 เลิกอะ
แม่นฮอดบ้านก็ประมาณ5โมงครึ่ง
โอ้เพื่อฮอดบ้านเนาะ
ฮอดบ้านประมาณ 5โมงครึ่ง
แม่น
อืม
ถือว่ารถเราไปงานคุมื้อนี่เพิ่นรับส่งบ่หรือแบบใด
แม่นรับส่ง
โอ้
เพิ่นรับส่งเนาะ
ค่ารถนี่เราบ่ได้มีค่าจ้าง
โดย
โอ้ถือว่าเพิ่นมารับมาส่งอยู่เรือน
แม่นแม่น
โอ้คือเฮ็ดเวียกนี่เป็นกะเปลี่ยนกันบ่หรือแบบใดเนาะ มีทั้งคืนทั้งเว้นหรือแบบใด
บ่กลางคืนบ่มี
โอ้เพิ่นแต่เฮ็ดแต่กลางเว้นเนาะ
แม่น
โอ้
โอ้เฮ็ดแต่งานกลางเว้นกลางคืนบ่ได้เฮ็ด
แม่น
เพราะว่ามันมีงานเนาะ
คือน้องเรียนจบม.7 นี่ก็เฮ็ดงานทั่วไปคือกันบ่หรือแบบใด
แม่น
โอ้เฮ็ดคือกันทั่วไปเบิด
เฮ็ดคือกันเบิด
โอ้ ยันว่าเพิ่นเลือกคนจบม.7 คนจบม.4 ไปสิบ่แม่นเนาะ
บ่
โอ
แต่ว่าเฮ็ดแบบเสมอกั้นเลย
แม่นเสมอกันเลย
แม่น
ยันว่าน้องแบบเป็นผู้เรียนจบชั้นมัธยมสามัญแล้วเพิ่นมีแบบงานแบบดีๆให้บ่แม่นเนาะ
บ่ บ่
โอ้ก็เฮ็ดทั่วไปคือกัน
แม่น
อันนอกจากตั้งแต่เรียนจบมานี่น้องได้ไปหาเงินอยู่ไสได้ซะ
บ่บ่เคยไป
มีแต่ไปโรงงานนิคอนนี่บ่
โอ้
โดย
ยังบ่ทันเคยไปหาทำงานจักเทื่อเนาะ
แม่น ยังบ่เคย
โอ
โอ้
้
แต่ไปไทยนี่ก็บ่เคยไปแม่นบ่
แม่นบ่เคยไป
อื
โอ้ก็คิดอยากไปอยู่บ่
ม
ก็คิดอยากไปอยู่
อ๋อก็คิดอยากไปอยู่เนาะ
โอ้
โดย
แต่ว่าคิดในใจนี่ว่าสิไปอยู่บ่นี่
แม่นก็สิไปแต่ว่าแบบไปบ่ได้หั้นนะอยู่ต้องอยู่นำแม่
โอ้เพราะว่าน้องนี่ก็
โอ้
อยู่กับแม่เนาะสองคนแม่นบ่
แม่น แม่น แม่นกับหลานน้อยผู้หนึ่ง
โอ้
อันขอโทษนำครอบครัวน้องมีจักคนซะ
ประมาณ4-5คนนี่แหละแต่ก็เพิ่นก็ไปแบบมีครอบครัวไปมันแล้วนะ
โอ
แม่น้
ถือว่าน้องนี่เป็นลูกสาวหล่าบ่นี่
โดย
แล้วถือว่าอยู่นำแม่ได้ซะเนาะ
ลูกสาวหล่าอยู่กับแม่แน่เนาะเพราะว่าเอื้อยอ้ายนี่ก็ไปหาเฮ็ดงานแล้วแม่นบ่
โดย แม่นแม่น
โอ
โอ้
เพิ่นไปเฮ็ดงานอยู่ไทยพุ่นบ่
้
แม่นอยู่ไทยแหน่แล้วก็แบบ ไปบ้านเมียบ้านหยังเพิ่นแหน่นะมีครอบครัว้เบิดแล้ว
โอ มีครอบครัวไผมันแล้วเนาะแต่
แม่น
โอ
ว่าน้องบุญ้มีนี่ยังบ่ทันมีครอบครัว
แม่น
โอ
ก็ยังเป็นสาวโส้ดเนาะว่าง่ายๆเนาะ
โดย
โอ้
โดย
อ๋อ
คืออยู่กับแม่สองคนบ่อยู่บ้านเดียวนี้ปัจจุบันนี่
แม่นอยู่กับแม่สองคนแล้วก็หลานผู้หนึ่ง
โอ้ ก็เฮ็ดนาคือกันบ่นะ
น้อย แม่นเฮ็ด
โอ
โอ้ก็เฮ็ดไร่เฮ็ด้นาคือกันเนาะ
คือคาดคือไทยนี่ไผสาเหตุให้ซะ
แม่น แบบ จ้างเฮ็ดนะบางเทื่อก็
โอ
แม่น
จ้างเพิ่นคาดเพิ่นไถให้
้
แม่น
ดำบ่คือว่าหว่านนะบ่
ว่าหว่านแหน่แล้วก็ลำแหน่
โอ
อื้
หว่านพร้อมดำ
ม
แม่นแม่น
พร้อม แต่ละปีนี้ได้จักสอบข้าว
ประมาณ70-80นี่แหละคันมันงามนะคันบ่งามก็บ่ฮอด้
โอ คันงามนี่ก็ได้อยู่ 70-80เนาะ
แบบใส่ปุ๋ยพอ แม่น
อืม
ถือว่าคือปีนี้ก็เฮ็ดนาก็สามแม่ลูกนี่แหละซะเนาะ
แม่นแม่น
โอ
โอ้เฮ็ดนาสามแม่ลูกนี้
้ อัน
กับหลานน้อย
แม่น
อืม
ขอโทษนำคือพ่อแม่น้องนี่เพิ่นก็มีอายุส่ำใดแล้วนะ
แม่น้องเนาะ
ได้บ่ประมาณ
เขา 60แล้ว60กว่าแล้วแม่
โอ้เพิ่นก็ยังเฮ็ดนาได้อยู่เนาะ
โอ้
แม่น
ก็เฒ่าเติบได้นี่เนาะ
แม่น
โอ้
อืม
พ่อน่ะบ่มีแล้ว
โอ้พ่อนี่เสียแล้วแม่นบ่
แม่นพ่อเสียแล้ว
โอ
โอ้คนนั่นเพิ่นจึงได้อยู่กับแม่เพิ่น
้
แม่น
สองคนเนาะ
แม่น
โอ้ถือว่าอยู่กับแม่สองคน
จึงมากับพ่อเพิ่นนี่ก็ได้เสียแล้ว
โดย
โอ้คิดว่า
เสียหลายปีแล้วบ่พ่อนี่
ประมาณ2 ปีนี่แหละ
โอ
แม่น้
ได้2 ปีแล้วค่ะบ่เสียนี่
แม่น
เพราะว่าน้องบุญมีนี่ก็อยากไปเฮ็ดงานอยู่ทางฝั่งไทยแต่ก็บ่มีผู้อยู่นำแม่เนาะ
แม่น
แต่ว่า
อืม
ฟังเบิ่งนี่เข้าขึ้นเล่านี่สิไปอยู่บ่นี่
ก็คือสิบ่ได้ไปคือเก่า
บ่ได้ไปคือเก่าอ๋อมีแต่เฮ็ดงาน
โดย
ก้องนี่แหละเนาะ
แม่นแม่น
เฮ็ดงานตามโรงงานแถวบ้านเฮานี้ค่ำมา
โอ้
แม่น
แล้วก็มาหาแม่อยู่เรือน เพราะว่าเพิ่นก็มีรถรับส่งเนาะ
มันใกล้ แม่น
โอ้ เพิ่นเฮาบ่ได้เสียค่ารถบ่
บ่
โอ้บ่ได้เสียเนาะค่ารถเนาะแต่ก็เงินเดือนก็อยากถูกแน่คือว่าแหละเนาะ
แม่นแม่น
แต่ก็ <laughs> อดทนเนาะสู้ทนไปแม่นเพราะว่าเฮาก็ได้มาอยู่นำพ่อนำแม่เฮา
อดทน แม่น
คันว่าเฮาไปอยู่ทางฝั่งไทยนี่ก็ ต้องบ่มีผู้อยู่นำเพิ่นเพราะว่าเพิ่นก็เฒ่าแล้วเด้เนาะ
แม่นแม่น โดย
ที่ น้องถ่ายคลิปนี่นั่น ถ่ายแบบได้เปิดใจบ่ หรือว่าแนวใด
แม่นก็เปิดใจแน่แล้ว
โอ้ก็เปิดใจหาคนคุยเนาะ
แม่น
โดยเพราะว่าน้องเพิ่นนี่ก็ยังโสดเนาะ
โอ้ เปิดใจหาคนคุย
โดย
คือว่าเป็นผู้งามคักแน่
อืม
บ่มีผู้บ่าวบ่ติ
บ่มีผู้บ่าวอะไร
มีอยู่แบบก็คุยไปเรื่อยๆนะเขาแบบ
มีอยู่บ่
โอ
บ่ได้จริงจังนะ
้ถือว่ากับคนคุยเฮาก็มีอยู่เนาะแต่ว่า
แม่น
ก็คุยไปเรื่อยๆเป็นหมู่เป็น
แม่น
แต่ว่า
เพื่อน
แม่น
ยังบ่ทันมีว่าผู้สิว่าเฮาจะฝากชีวิตไว้นำได้เนาะ
แม่นแม่น
โอ
โดยเว้าง่ายๆเนาะแต่ว่าเพิ่นนี่ก็อยากลองเปิดใจก็เพื่อว่าหาคนคุยเนาะหรือว่าเว้าง่ายๆก็
้
โดย
หาเสาหลักหั้นแหละเนาะเอาที่มั่นคงแม่นบ่
โดย
อื
ที่เปิดใจนี่แบบว่า
ม
รับคนประเทศใดลมคนประเทศใด สมมุติว่ามีคนอันนั้น
แบบมีโฟกัสน้องสิลงคนทางไสหั้นนะ
หรือว่าแม่นโฟกัสหั้นนะหรือว่าสิลมแต่คนลาวนี่บ่หรือว่าแนวใดหั้นนะสมมุติว่ามีคนทางฝั่งไทยเนาะคือ
อืม
FC ของสาวบุญมาและบ่าวเสิร์ชนี่เนาะต้องการจะอันน่ะโทรลมเนาะ เพิ่นก็ส่วนหลายก็มีแต่ทางฝั่งไทยหั้นแหละเนาะส่วนหลายเนาะแต่ว่าน้องนี่สิลมคนประเทศใด
โดย ประเภทใดก็ได้ที่แบบเข้าใจอิหยังน้องนะ
โอ
โอ
แม่น
้ถือว่าคนไทยไสไกลนอกก็ได้เนาะ
้
แม่น
ขอเพียงแต่ว่าเว้าเข้าใจกัน
แต่ว่า
โดย
แล้วก็ ฮักแพงกัน โอ
แม่น
ก็บ่ปฏิเสธเพิ่นว่าเนาะ
้ คือสมมุติ FC ของสาวบุญมากับเว้าเสือในส่วนหลายนี่เพิ่นเป็นคนมีอายุส่วนหลายเนาะบัดน้องนี่สิคุยได้บ่ไปซี้หั้นนะ
โดย อืม
ส่ำ50ปีลงมาไปซี้นะ
ก็คุยกัน
หรือว่าประมาณจักปีดิ
แม่นก็คุยกันไปเบิ่งก่อน
โอ
โอ้ก็
โดย้
ก็
คุยกันไปก่อน
อายุหลายก็ลมได้แม่นบ่
แม่น แม่น
โอ
โอ้แต่ก็บ่ป้ฏิเสธเนาะ
โดย
ถ้าว่าอายุหลายเฮาลมถูกคอหรือว่าเข้าใจกันก็อาจจะคบกันได้เนาะ
แม่นแม่น โดย
ถ้าอายุน้อยก็ลมกันไปก็บ่ถูกคอหรือว่าบ่ถูกใจหั้นแหละเนาะเว้าง่ายๆก็สิไปต่อบ่ได้คือกันเนาะ
แม่น แม่นแม่น
โดย
อืม ถือว่าน้องเพิ่นก็ ตอนนี้ก็โสดก็ว่าแม่นเนาะน้องเนาะ
โดย
โอ้น้องก็เลยมาเปิดใจหาคนคุยพี่น้องเอ้ยถ้าว่า FC ท่านใดมีความสนใจ
โดย
อยากคุยกับน้องก็ทักมาทาง ช่องบ่เสิร์ชหรือสาวบุญมาก็ได้เนาะถือว่าน้องเพิ่นก็โสดหั่นละตอนนี้เนาะ
เพิ่นก็ยังโสดเพิ่นก็เป็นผู้สาวเนาะ
ก็คือว่าแรงงาน แม่นงานประจำเพิ่นก็คือเฮ็ดงานนิคอนงานกล้องพี่น้องเอ้ยเนาะ
เอาง่ายๆ
โดย
ก็คือว่าคุมื้อเงินเฮามันก็ค่อนข้างเรทมันต่ำถ้าเงินกีบเนาะ ถ้าไล่เป็นเงินบาทก็เรทมันก็ค่อนข้างสูงพี่น้องเนาะถือว่าค่าครองชีพเฮาก็มัน ก็สูงคือว่าหั่นแหละเนาะ
แม่น โดย
ถือว่ามีเงินเดือนก็ บ่คุ้มบ่น้องเนาะ
แม่นบ่คุ้ม
โอ้ก็สู้ชนไปเนาะ
โดย
ก็ใครกว่าเฮาอยู่ล้าๆเนาะ
แม่น
โอ้
อยู่ล้าๆเพิ่นแฮงกระเต็กเนาะบ่มีผู้หาเงินหาคำให้เนาะ
แม่น แม่น โดย
หนึ่งมากับแม่เพิ่นก็เฒ่าแล้วเนาะ
แม่นเฒ่าแล้ว
แม่นเฮาก็หาเลี้ยงเพิ่นใช้จ่ายไปในครอบครัวเฮา
โอ้
แต่ว่าให้มีแท้ๆให้หลายแท้ๆก็บ่หลาย
แม่น แม่นบ่หลาย
แม่น พอได้แต่ว่าน้ำเสียน้ำบ้านน้ำเมืองอะแหละเนาะ
แม่น
บ่ได้ใช้จ่ายเนาะ
ซื้ออยู่ซื้อกินเล็กน้อย แม่นแต่ว่าให้กุ้มก็บ่กุ้ม
โดย
เนาะเพราะว่ามันยังก็
แม่น
อืม
แพงคุมื้อนี้เนาะเงินเดือนก็800,000เพิ่นว่า ถ้าว่ามีโอมีหยังก็
แม่น
ตกอยู่ประมาณล้านนี่แหละเนาะ
แม่น
ล้านปลายเนาะ
แม่น
โอ้คืออยู่โรงงานน้องไปเฮ็ดนี่ คือคนผู้เขาก่อนเขานำหลังก็เงินส่ำกันเบิดบ่นางหรือว่าแตกต่างกันบ่
ก็แตกต่างอยู่แบบ เขาเจ้าเข้าหลายปีแล้วเขาก็เพิ่มอยู่แต่ บ่หลายบ่ค่อยหลายเพิ่มลื่นกันเล็กน้อยหั้นแห้ละ
โอ ถือว่าผู้เฮ็ดก่อนเฮ็ดนำหลังก็เงินเดือนก็แตกต่างกัน
แม่น
แต่ว่าบ่รุนอื่นกันพอปานใดเนาะ
โดย
โอ้
เดี๋ยวนี้เป็นแล้วติงานเดี๋ยวนี้ก็
แม่นเป็นแล้วหลายเดือนแล้ว
เป็นแล้วเนาะ
โอ
อ๋อ้
คือน้องว่าบ่หยังว่ากินอาหารเพิ่นไปได้บ่ เพิ่นเลี้ยงอาหารบ่หรือแบบใด
บ่ต้องได้ซื้อเบิด
โอ
โอ้อาหารการกินนี่เราต้อง
้
แม่นซื้อเบิดแม่น
ได้ซื้อเนาะ โอ
โอ้ซื้อ้เนาะ
ซื้อทุกเทื่อ
โอ้ซื้อคือกัน
ต้องได้ ข้าวน้ำได้เพิ่นเลี้ยงบ่ข้าว
ข้าวน่ะให้อยู่ข้าวนะให้แต่ข้าว
โอ้ให้
โอ
อาหารน่ะ
แต่ข้าวแต่ว่าอาหารนี่เราได้ซื้
้
แม่นซื้อเบิดแม่นซื้อ
อในโรงงานหั้น
โอ้แต่อาหารก็เพิ่นเฮ็ดมาให้เราเนาะแต่ว่าเราซื้อ
เบิด แม่นเฮ็ด แม่น
โอ้
ขายว่าง่ายๆก็ขายในโรงงานเนาะ
แม่นขายในโรงงานนั่นแหละ
โอ้เฮ็ดอยู่หั้นกินอยู่หั้นแต่ว่าก็มีค่าอาหารคือกันเนาะ
แพงอยู่บ่อาหารอยู่ในโรงงานนี่เท่าใด
แม่น ก็5,000 10,000นี่แหละ
โอ
ก็เอ้า
ประมาณ5,000 10,000เนาะ
แม่น
ก็อิงตามประเภทอาหาร
แต่ถ้า
แม่น
เนาะ
แม่นอิงตาม
อื
หากินแซ่บก็คือสิแพงกว่าหั้นแม่นบ่
ม
แม่นแพง
โอ้
อืม
ถือว่า เป็นอาชีพที่เราเฮ็ดทุกวันเนาะเนาะโอ
โดย้
จักหน่อยนี่เกี่ยวข้าวกันน้องก็สิเฮ็ดแนวใดซะ
เกี่ยวข้าวก็คือสิเป็นแบบจ้างอิหยังหั้นแหละ
โอ
โอ้ก็จ้างเอาแน่
แบบมันยาก
้
เนาะคันว่าเราสิออกผัด
แม่นแบบว่า แม่น
สิเข้าไปอีกอะ
มันยากนะ
มันยากเนาะ
โอ
แม่น
อันนี้สมัครนี่ได้แล้วบ่หรือว่ารออีกบ่นี่
้
บ่ต้องไปสมัคร
ก็รอ ຕ້ອງໄດ້ລໍ
อืม
จักเดือนก็ไปสมัครจั่งได้
ບໍ່ຮອດເດືອນ ແບບທິດໜຶ່ງບໍ່ 2 ທິດບໍ່ ເพิ่นຈຶ່งໂທເອົານະ
โอ
โอ
ຄັນເພິ່ນບໍ່
้
้
ໂທກໍງຽບໄປເລີຍ ກໍຄືບໍ່ໄດ້
ถือว่าไปยื่นเอกสารก็รอ
อืมๆๆ
ແມ່ນ
ท่าสายเพิ่นโทรมา
ແມ່ນ
ถ้าเพิ่นโทรมาถือว่าเรานี่สมัครงานผ่าน
ໂດຍ
โอ้
แต่ก็ต้องรอท่าเนาะถ้าว่าอยากออกผัดย้านว่าอยากเข้าไปเฮ็ดงานนำเพิ่นอีกก็ย้านเพิ่นบ่รับเนาะ
ແມ່ນ ແມ່ນ
ฉะนั้นได้เฮ็ดไปก่อนเพิ่นว่าเนาะถ้าว่าเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำก็สิจ้างคนนั่นแหละเนาะ
ແມ່ນ
โดยเพราะว่าเกี่ยวมันก็บ่หลายเดือนปานใดเนาะ
โอ้ไป คือหน้าคู่มือนี่ไผจะอยู่ไปเบิ่งข้าวเบิ่งน้ำให้เราซะเนาะบ่มีเลยบ่
ບໍ່ມີ ໂດຍ
โอ
ปะไว้เล้ย
ປະໄວ້ເລີຍ
เพราะว่าแม่เพิ่นก็
โอ้ถือว่าดำแล้วแล้วก็ปะเลยเนาะ
ยากเนาะ
ແມ່ນ
โอ้ถือว่าแม่ก็เอาหลานอยู่เรือน
ແມ່ນ
น้องก็ไปงาน
ແມ່ນ
โอ
ก็เพื่อมาแต่งานก็ค่ำเนาะ
้
ແມ່ນຄ່ຳ ແລ້ວ
ไปก็ไปแต่เช้าแม่นบ่
ແມ່ນ
แต่ 6 โมงเพิ่นว่าเนาะเพื่อว่าไปลัดรถเนาะเว้า
โอ้
ແມ່ນ
ง่ายๆก็
โอ
บัดนี้เพื่อ้ กลับมาก็5 โมงแหละค่ำแหละ
ແມ່ນ ຄ່ຳແລ້ວ
ก็เลยบ่ได้เวียกหยังเลย
ບໍ່
<laughs>
อยากเฮ็ดเวียกแนวอื่นก็ยากยากเนาะคือว่าแหละงามอยู่บ่ข้าวก็
ແມ່ນ ກໍໃຫ້ງາມໃຫ້ບໍ່ງາມຫັ້ນແຫຼະ ແບບ ມັນ ບໍ່ພໍ ຜຸຍຫັ້ນ ນະ
ให้งามให้บ่งามเอ
โอ
อ
้
<laughs>
ก็มีวันพักจักมื้ออาทิตย์หนึ่งเนาะ
ກໍວັນອາທິດມື້ດຽວ
โอ
โอ้อาทิตย์หนึ่งน่ะเพิ่น้ให้พักมื้อหนึ่ง
ແມ່ນ ແມ່ນ
ที่เจ้าไปเฮ็ดนี่เป็นวันบ่หรือว่าเป็นเดือน
ເປັນເດືອນຫັ້ນແຫຼະ
โอ้เป็นเงินเดือนเนาะยันว่าวันแสนหรือว่า 200,000แบบนี้หั้นนะ
ແມ່ນ ແມ່ນ ບໍ່ ແມ່ນແມ່ນ
โอ้เป็นเงินเดือนเอาเนาะแต่ว่ามื้อวันอาทิตย์นี่ก็ขาดนี่ก็ได้เงินคือเก่า
ແມ່ນ ບໍ່
บ่ได้เพิ่นบ่ได้ไล่ให้บ่
ແມ່ນ ບໍ່
โอ
คือวันอาทิตย์วันพักนี่เพิ่นก็ลบเอาเลยเนาะภายในเดือน
้
ແມ່ນ
โอ้ ถือว่า
ก็บ่ได้เต็มฮอดเดือนเนาะเว้าง่ายๆก็
ແມ່ນ
ยันว่ามีงานโอบ่น้องเพิ่นบ่ได้ถือบ่งานโอซะ
ບໍ່ ແບບມາຫຼາຍມື້ແລ້ວ ເພາະວ່າຝົນຕົກຫັ້ນນະ
โอ้ฝนมันตกในทางเปื้อน
ແມ່ນ ແມ່ນ ທາງເປື້ອນແຫຼະ ມາຕ້ອງໄດ້ມາແບບ4-5 ໂມງ
โอ้อืมๆ
ມາເວັນຫັ້ນນະ ແມ່ນ
แต่เพิ่นก็แบบว่าคือเจ้าของรถนี่ก็เพิ่นก็ต้องอัน มาเนาะเพราะว่าทางยากเนาะเพิ่นบ่รับแม่นบ่
ແມ່ນ ແມ່ນ ທາງຍາກ ແມ່ນ ເພິ່ນບໍ່ຮັບ
โอ้ถ้ามีงานโอแล้วเพิ่นบ่รับส่งเพราะว่ายังเดือนที่มันจะบ่ถูกพร้อมกันเลย
ແມ່ນ ແມ່ນ ແມ່ນ
บางคนก็ถูกมื้อละคนก็มีเนาะแต่เพิ่นก็สิยากรับส่งหั้นแหละเนาะเพราะ
ແມ່ນ ແມ່ນ ຍາກ
โอ
ว่าทางบ้านเฮาก็ยามฝ้นนี่มันยากยากแน่เนาะ
ແມ່ນ ກໍມັນຈະໄກແດ່
โดย
โอ้
ບ້ານກໍ
คือสมมุติคือน้องเปิดใจนี่ถ้าว่า FC สนใจนี่สิติดต่อน้องได้ทางใดเนาะน้อง
โทรศัพท์มีอยู่บ่นี่
ໂດຍ ທາງເຟສຫັ້ນແຫຼະ
โอ
โอ้
เนาะซั่นแหละ
้ ขออนุญาตเบิ่งเฟซน้องได้บ่
จะได้ขอ โดยขอเฟซเพิ่นเนาะ
ໂດຍ
โดย ก็ติดต่อมาหาเพิ่นทางเฟซเนาะโดยโซ
ໂດຍ
เฟซให้เพิ่นเบิ่งแหน่เนาะ โดยได้เบิ่งเบิ่งยับขึ้นอีกหน่อยหนึงมันบ่ถึก โอ้เนาะชื่อบุญมีเนาะโดย
บ่เห็นเท่าน้อง
แม่น
เห็นบ่แจ้งคักปานใด ຖືວ່າທ່ານໃດຢາກມີຄວາມສົນໃຈຢາກແອັດເປັນເພື່ອນນ້ອງກໍໄດ້ເນາະ ຕາມທີ່ຊື່ເຟສນ້ອງໂຊໃນຄລິບນີ້ເດີ FC ຂອງບ່າວເສີດ ຫຼືວ່າສາວບຸນມາ
ໂດຍ
ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຖືວ່າເວົ້າເລື່ອງພາສາອັງກິດກໍທາງ
ໂດຍເນາະ
ບ່າວເສີດກໍມັນບໍ່ຢາກເວົ້ານຳພໍປານໃດພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ກໍໃຜກໍບໍ່ຢາກໄດ້ເນາະ <laughs> ວ່າແຕ່ອັງກິດກັນເນາະ.
ຄືວ່າແລ້ວນ້ອງເພິ່ນເປັນຄົນຮຽນໜັງສືພີ່ນ້ອງເອີຍ ຈົບພຸ້ນລະ ມັດທະຍົມປາຍພຸ້ນລະ ເພິ່ນກໍໄດ້ຮຽນພາສາອັງກິດນຳ ພາສາຫວຽດກໍໄດ້ຮຽນບໍ່ເນາະ?
ຮຽນຢູ່ ແຕ່ວ່າກໍບໍ່ຄ່ອຍໄດ້.
ບໍ່ທັນໄດ້ປານໃດເນາະ.
ຖືວ່າພາສາຫວຽດ ພາສາອັງກິດກໍເພິ່ນກໍໄດ້ຮຽນເນາະ ແຕ່ວ່າກໍເຂົ້າໃຈຢູ່ບໍ່ ຫຼືແບບໃດ ອ່ານໄດ້ຂຽນເປັນຢູ່ບໍ່?
ເຂົ້າໃຈພໍໄດ້ເລັກນ້ອຍຫັ້ນແຫຼະ.
ໂອ້ ກໍວ່າພໍໄດ້ຢູ່ເນາະ.
ແມ່ນ.
ແລ້ວກໍທາງສາວບຸນມາກັບບ່າວເສີດກໍຖືວ່າລົບກວນນ້ອງເພິ່ນດົນແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ຖືວ່າເພິ່ນກໍຫາກໍມາແຕ່ທຳງານຫັ້ນລະເນາະ. ກໍນ້ອງເພິ່ນກໍ
ຍັງຢາກໜຶ້ງເຂົ້າບໍ່
ພັກຜ່ອນ ຢາກເຮັດຢູ່ເຮັດກິນແຫຼະ ຄ່ຳແລ້ວເນາະ. ກໍຊິໄດ້ຖືໂອກາດນີ້ລານ້ອງເພິ່ນເລີຍ ກໍທາງບ່າວເສີດກັບສາວບຸນມາກໍມີນ້ຳໃຈເລັກໆນ້ອຍໆ ທີ່ໃຫ້ນ້ອງເພິ່ນພໍໄດ້ຕື່ມບັດຫັ້ນແຫຼະເນາະ.
ໂດຍ.
ເຈົ້າ ອ່ະ
ໂດຍ.
ຖ້າວ່ານະ ບໍ່ມີອັນນະ ປິ່ນຫົວຂຶ້ນແດ່ <laughs> ໂດຍເນາະ ຖ້າວ່າບໍ່ມີເງິນເຕີມບັດກະຊິຕິດຕໍ່ຫາເພິ່ນບໍ່ໄດ້ນະເນາະ.
ໂດຍ.
ໂດຍ ກະພໍເພິ່ນໄດ້ເຕີມບັດ ບາງທີມີຜູ້ບ່າວແອັດມາຫາເພິ່ນເນາະ.
ເຈົ້າ ໂດຍ ນັ້ນແຫຼະ ສະບາຍດີ.
ໂດຍ ສະບາຍດີ.
ເຈົ້າ ຂອບໃຈ ຂອບໃຈ. ເຈົ້າ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ຖືວ່າການສອບຖາມ ຊັກຖາມນ້ອງເພິ່ນກະຫຼາຍເລື່ອງຫຼາຍລາວແຫຼະເນາະ ທີ່ນ້ອງເພິ່ນກະປັດຈຸບັນກະມີອາຊີບໄດ້ເຮັດງານນິຄອນເນາະ ກໍຖືວ່າໄປທຸກໆມື້ ໄປປະຈຳເນາະ. ກໍຄືນ້ອງເພິ່ນໄດ້ເວົ້າສູ່ຟັງວ່າລົດໄປຮັບໄປສົ່ງເນາະ ມື້ຫັ້ນລະ. ແລ້ວກໍອັນທີສອງກໍຄືນ້ອງເພິ່ນໄດ້ເປີດໃຈຫາຄົນຄຸຍ ປັດຈຸບັນນີ້ກໍໂສດຫັ້ນລະເນາະ. ຖ້າ FC ທ່ານໃດສົນໃຈ ຢາກຄຸຍຢາກລົມທາງນ້ອງເພິ່ນກະທັກແອັດເປັນເພື່ອນທາງເຟສບຸກຂອງນ້ອງເພິ່ນໄດ້ແຈກເມື່ອກີ້ນີ້ລະເນາະ. ຫຼືວ່າຖ້າແອັດເປັນເພື່ອນນ້ອງບໍ່ໄດ້ ກະທາງບ່າວເສີດ ຫຼືວ່າສາວບຸນມາກໍຍິນດີທີ່ຈະເປັນຂົວຕໍ່ໃຫ້ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ທັກເຂົ້າມາທາງລາຍບ່າວເສີດກໍໄດ້ ຊິພະຍາຍາມມາໂທໃຫ້ຄຸຍແຕ່ເຊົ້າໆ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ຖືວ່ານ້ອງເພິ່ນກໍຄ່ອນຂ້າງໄປແຕ່ເຊົ້າແດ່ ແຕ່ລະມື້ຫັ້ນນະ ໄປໂຮງງານນິຄອນພຸ້ນລະເນາະ. ເພາະວ່າເພິ່ນໄດ້ກຽມຕົວໄປແຕ່ເຊົ້າເພື່ອໃຫ້ທັນງານທາງພຸ້ນເນາະ. ກໍຊິປະມານນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ທ່ານບ່າວເສີດກໍຂໍຂອບອົກຂອບໃຈມາຍັງ FC ຜູ້ທີ່ຕິດຕາມຮັບຊົມຕັ້ງແຕ່ຕົ້ນຈົນຈົບເນາະ. ຂໍອວຍພອນໄຊໃຫ້ຈົ່ງມີສຸຂະພາບເຂັ້ມແຂງ ຢູ່ດີມີແຮງ ປາສະຈາກໂລກໄພໄຂ້ເຈັບ. ສະນັ້ນບ່າວເສີດຂໍກ່າວຄຳວ່າ ສະບາຍດີ.
ຕ້ອງບໍ່ໄດ້ມີໄປເລີຍກໍເລີຍໄດ້.